สวัสดีค่ะ หนูชื่อพลอยอายุ 11 ปี วันนี้จะมาทำอาหารให้คุณแม่กินครั้งแรก กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ เพราะว่าเสียดายค่ะ เปิดประเดิมด้วยเมนูผัดกะเพราค่ะ อย่างแรกใส่น้ำมัน รอให้ร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่ปั่นไว้ลงไปค่ะ เอาให้หมดเลยอย่าให้เหลือ ผัดไปสักพักแล้วค่อยใส่หมูสับค่ะ นี่ก็ทำไปถามแม่ไปว่า แม่ต้องใส่หมูหรือยัง ผัดพอหรือยัง โอ้ย แกยาก เสร็จแล้วก็รวนหมูให้สุก เพราะว่าเอาออกจากช่องฟรีซเลยแข็งไปหมดเลย คนๆๆให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำลงไปหน่อยนึงเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ คุณแม่บอกให้ใส่น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาล เพิ่มรสชาติค่ะ อ้าว ไม่มีช้อนอีก ไปเอาช้อนแป๊บหนึ่ง ชืบ พอหรือเปล่าแม่ เยอะไปเหรอ เอาอีก แม่บอกอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม เอาช้อนไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ ใส่น้ำตาลลงไป เอาอีก ค่ะ คุณหญิงแม่ ใส่เหมือนกลัวหวานค่ะ บอกตรงๆ มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไป ถ้าไม่ใส่ก็คงจะไม่ใช่ผัดกะเพราหมูสับหรอกนะคะ อ่ะ ยิ้มแห้งหนึ่ง ผัดจนกว่าใบกะเพราจะสุกค่ะ สังเกตได้ง่ายๆ คือใบกะเพราเหี่ยว หรือในศัพท์ของคุณแม่คือสลดค่ะ ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ผัดต่อจนกว่าใบกะเพราจะสุกทั้งหมด เสร็จแล้วก็เอาจานมาเตรียมสแตนบายรอได้เลยค่ะ เทลงไปเลย แต่ต้องค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวหก กวาดให้หมด กวาดให้หมด อย่าให้เหลือ เสร็จแล้วผัดกะเพราหมูสับเพื่อคุณแม่ หน้าตาน่ากินใช่ไหมคะ ก็ได้อยู่นะ เราไปชิมกันเลย
เอาละแม่จะมาชิมให้น้องพลอย ผัดกะเพราครั้งแรกของลูกสาวจะเป็นยังไง ไม่หวาน ใส่น้ำตาลน้อย แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ครั้งแรก โอเค
แค่ชิม หนักเค็ม หวานเบา ก็ถือว่าอร่อย
ฝีมือตัวเองก็ชมอยู่แล้ว